สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางรัสเซียนะครับ ประจำค่ำคืนวันอังคารที่ ยี่สิบห้า นะครับ สำหรับเมื่อคืนนี้รัสเซียก็ต้องขออภัยที่ จับผิดข้างนะครับ ไม่งั้นก็แตกสามตัวเนาะ เมื่อคืนเด่นสี่มาหลักร้อยเก้ามานะครับ มีเก้าห้าสี่มาเก้าหกสี่ อ่าแต้มเดียวครับแต้มเดียวลุ้นกันต่อค่ำคืนนี้ครับ สำหรับรัสเซียเปิดที่บวกครับ ศูนย์ สอง เจ็ด แปด หนึ่ง ครับ ศูนย์ สอง เจ็ด แปด หนึ่ง ท่านใดเผื่อจะลองเอาไปคิดเองเนาะสำหรับตัวผมเปิดลักษณะนี้ผมชอบเก้าครับ วิ่งบนรุ่นล่างเก้าหน้ามีหน้ามาครับเนาะ ฝังผมเสร็จถ้าถูกใจตามแล้วกันครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ รัสเซียจับที่บวกนะครับ หนึ่ง เก้า และสองมายังไง หนึ่ง เก้า เจ็ด สามครับ หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม สี่ เก้า ศูนย์ สาม เก้า เก้า ห้า สาม ขอดูแป๊บนึงนะครับ หนึ่ง ห้า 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 เอาแค่นี้เนี่ยห้าหางครึ่ง ประมาณเจ็ดครับ สามตัวครับ เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด สาม สาม เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด ห้า สาม ครับสำหรับรัสเซีย ได้ประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางครับสวัสดีครับ